กุ้งค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กันที่บางตาวานะคะ ก็มาเจอกับกะซ้อนะคะ ซึ่งอ่าแกก็เป็นคนที่ทานนวัตกรรมนะคะ คืออ่าแต่ก่อนเนี่ยกะซ้อเป็นอะไรนะ รู้สึกว่าเจ็บ
Mana obat tak banyak dah.
เส้นประสาทอักเสบใช่ไหมคะที่ตรงตรงตรง
อ่าเส้นประสาทอักเสบ กล้ามเนื้อทับเส้นประสาท
อ่ากล้ามเนื้อทับเส้นประสาทนะคะ
Masuk tu mari baik.
ก็เรามาเจอกันตอนนั้นก็ประมาณเดือนกันยายนถูกไหม
อ่า
อ่าเดือนกันยายนนะคะ ตอนนั้นก็อ่ามาแนะนำนะคะในเรื่องของนวัตกรรมในส่วนของ Bizzler นะคะ ก็คือ มี
Kawan pun ambil bawa eh.
ในส่วนของ เอส โอ ดีซึ่งช่วยในช่วยในการ
Berapa bulan berapa pakai beli beli.
อ่า ลดความเสื่อมของเซลล์อะค่ะก็เลยมา
Dah beli dah beli baru ni bulan berapa?
แนะนำนะคะกินดีก็อยากจะบอกต่อ แล้ว ก็กะซอก็ได้เปิดใจ
Oh, baru lepas ni bulan apa?
ทานนวัตกรรมตัวนี้นะคะ
Jadi kau belum.
แล้วก็ตอนเนี้ย
Oh, boleh boleh ธันวาพฤศจิกา
คืออยากที่จะวันนี้นะคะมาแบ่งปันนะคะในส่วน
พฤศจิกาdah habis lagi lah tahun lepas
ของประสบการณ์นะคะ ในการทานนวัตกรรมตัวนี้
Tak ada lagi.
ว่ากะซอทานแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะกะซอแนะนำตัวเองนิดนึง ค่ะ
Di situ nah. Nah, di situ nah luar tu nah.
แนะนำตัวเอง ก่อน
ค่ะ
Bawa malam ni pula nah.
แนะนำตัวเอง
สวัสดีค่ะ กะซอบาตาวานะคะหมู่หนึ่ง
Eh?
แล้วกะซอเจอประสบการณ์เรื่องอ่าเป็นผู้
Berapa?
ก็คืออาการเป็นผู้ป่วยติดเตียงอ่ะ มาเจ็บมานานแล้วแต่ว่าไปรักษาหมดวิธีแล้วก็ไม่หาย กินยาโรงพยาบาลไม่รู้จะกินไปถึงไหน แสบกระเพาะบิดกระเพาะไปหมดเลย
Ini luar ni. Eh?
แล้วมี เพื่อนคนหนึ่ง
Aku orang tak
แนะนำว่า
nak bawa sini kawan mai ni pula.
ลองกิน Bizzler กันไหม ตอนนั้นกาซอ ยังตัดสินใจไม่ได้เพราะว่ากาซอกินทุกสิ่งทุกอย่าง
Beli lagi nah, lagi nah.
ที่
Beli lagi.
บริษัทไหนมาบอกสมาชิกคนไหนมาบอกกาซอก็ซื้อทุกอย่างแต่ Bizzler นี่กาซอปฏิเสธเพราะว่ากาซอโดนหลายครั้งแล้ว กินแล้วไม่ได้ผลอะไรอ่ะ พอสุดท้ายเพื่อนเขารักเราจริงๆเขาก็ให้ยืมให้ฟรีสองซองให้ชิมดูก่อนว่า
อืม
อ่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นยังไงมั่งถ้าเราไป จิบกินแล้วร่างกายของเราจะ รับเป็นยังไงมั่ง
Apa dia duduk pak
เอาเสื่อมดิ
Kok yo lalu?
ni duk pak kisi pak nak lah.
แล้วก็พอทานสอง
Dia kata lebih pun
ซองอ่ะกาซอ รู้สึกว่า
lebih le ambil ambil banyak ni apa.
ที่เราอ่อนล้าไม่มีแรงไม่อยากลุกไม่อยากคุยกับใครอ่ะรู้สึกว่า อยากขยับอยากลุกนั่งเหมือนกับคนทั่วไป
อืม
ทั้งๆที่เรากินแค่สองซอง หลังจากนั้นพอเรากินสองซองแล้วเรารู้สึกว่าสบายขึ้นเยอะเราก็ สั่งให้น้องเยสั่งเลยสองกล่องพอทานสองกล่องมาแล้ว เออทำไมฉันรู้สึกว่าจะเดินทั้งๆที่อยู่นานผู้ป่วยติดเตียงไม่รู้กี่เดือนแล้วไม่อยากเดินไม่อยากคุยกับใครพอมาทาน Bizzler สองสองกล่องเนี่ยรู้สึกว่ามีพลังมีแรงขึ้น โรคอะไรที่หนักๆไปก็คือหายจากไปหมดเอ๊ะแปลก สมุนอาหารเสริมตัวนี้ทำไมถึงแปลกแล้วก็ช่วยในการรักษากระเพาะอะไรอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่กินอ่ะไม่เคย ไม่เคยจากอะไรอ่ะ ไม่เคยรักษาทุกจุดในร่างกายของเราแต่มากิน
อืมอืม
Bizzler เนี่ยโหยรู้สึกว่าดีมากค่ะดีมาก ไม่มีไม่พูดอะไรไม่ออกเลย
<laughs> พูดอะไรไม่ออกแล้วโอเคนะคะ
ไม่ออกแล้ว Bawa-bawa ni apa ni?
เอ อ
ในส่วนของวันนี้ก็คือทานตัวนี้นะคะ Bizzler ใช่ไหมคะเออแล้วก่อนหน้านี้ถามอาการก่อนว่าตอนที่เราเส้นกล้ามเนื้อทับเส้นประสาทอักเสบอะค่ะตอนนั้นมีอาการปวดอย่างไร
อืม บิสเลอร์ อืม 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 อ่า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 
อ่า อาการตรงที่มันปวดอ่ะมันมันปวดแบบ
Penyakit kita beno, sakit beno.
ไหนมัน มันรู้สึกว่าทำเราเดินไม่ได้หรือว่ายังไง
Sakit beno.
อ่ารู้สึกว่าถ้าเวลาเราเราจะ ยืนใช่ไหมเราจะลุกยืนอ่ะเหมือนกับเราช็อกไฟอ่ะ
เหมือนโดนช็อต
เหมือนกับอ่าเหมือนเดินช็อตอ่า
อ๋อ
พอเราจะนั่งก็เหมือนคนเดินช็อกอย่าต้องนอนติดเตียงอย่างเดียว
อืม
ต้องนอนต้องนอนอย่างเดียวลุกไม่ได้มันเจ็บมันช็อก
ใช่เพราะว่าวันแรกที่มาเจอกับซอคือจะบอกว่าตอนนั้นยังยังนอนติดเตียงอยู่อีกนะคะ
เตียงอ่า
อ่าแล้วก็พอได้อ่าตอนนี้ก็คือเราตัดสินใจมาทานตัวนี้นะคะเพราะว่าเพื่อนแนะนำมาใช่ไหมคะแล้วตอนที่เราทานเข้าไป
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอืม อืม
อ่าตอนนี้ทานมาประมาณสามสามเดือนไหมคะ
สามเดือนแล้วอ่าสามเดือนแล้ว
สามเดือนแล้ว รู้สึกอย่างไรกับผลที่มันเปลี่ยนไปบ้าง มีอะไรในตัวเองที่เปลี่ยนไปบ้างบอกทั้งหมดเลยค่ะ
ก็อ่าหลังที่จะ ทาน Bizzler แล้วสามเดือนอ่ะ อาการที่กาซไปตรวจไป เช็ค
Siapa nak apa?
ความดันเบาหวานทั้งที่
Nak siapa?
เมื่อก่อนตอนที่เรายังไม่ได้กิน Bizzler เราไปที่คลินิกคลินิกบอกว่ากาซเนี่ยมีคอเลสเตอรอลสูงมากแล้วกาซต้องใช้เวลาประมาณหกเดือนถึงจะได้
อืม
ค่อยๆไปแล้วทีนี้กาซบอกว่าไม่เป็นไรกาซไม่อยากกินของโรงพยาบาลกาซก็ Bizzler นี่แหละกาซจัดการกิน Bizzler พอกิน Bizzler ห้าซองต่อวันเพราะว่า
ห้าซองต่อวัน
เพราะว่าอาการกาซหนักไงกาซอยากฟื้นเร็ว
อยากฟื้นเร็ว
อ่าพอกาซกิน Bizzler ห้าซองต่อวันเนี่ย ประมาณสามเดือนกาซไปตรวจใหม่ไม่เจออะไรเลยเขาบอกว่าไปกินอะไรมา
ๆอื
คอเลสเตอรอลไม่มีในร่างกายแล้ว
ม หมอยังตะลึง
มองตะลึงมองบอกว่าหมอนักกาซก็ไม่มาแล้วทำไมอยู่ๆกาซก็หายป่วยแบบนี้แล้วกาซสดชื่นผู้อะไรออก
อ๋อ หาย อืม
Nah, hmm.
หมดเลยแล้วทีนี้คอเลสเตอรอลกาซไม่มีความดันไม่มีเบาหวานอะไรไม่มีดีทุกอย่างแค่กาซ น้ำหนักเยอะแค่นั้นที่ลงหัวเข่าหมอบอกแบบนั้น
อ๋อ ก็เลยทำให้เราเดินเดินประคองตัวยาก
อ่าเดินเดินประคองตัวยากอ่า
อื ม
หมอบอกว่าคนละคนเลยเปลี่ยนไปกาซไปทำอะไรมากาซบอกว่าก็เจอ Bizzler นี่
อื ม
แหละ
Gigi beli, gigi beli.
ก็ให้หมอดูไหมคะ
หมอดูหมอบอกว่า
อ๋อ
Tam, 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 tam.
อ๋ออันนี้เป็นอาหารเสริมอ่าแต่ว่าไม่ใช่ว่าอาหารเสริมตัวเนี้ยกินปุ๊บจะหายเลยอย่าต้องกินต่อเนื่องอ่า
อ่า อืม ต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วเราก็ทานต่อเนื่องมาห้าซองต่อวันทุกวันเลย
ใช่ อ่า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 
อืม
อ่า
นะคะตอนนี้ก็เลยแบบว่าเอ่อเอาเซตที่สองถูกไหมอ่า
อืม อ่า อ่า
<laughs> ก็เลยสั่งต่อเซตที่สองนะคะมาดูแลตัวเองอ่ะเอาแบบนี้เราเปลี่ยนแปลงมาเยอะมากนะคะอยากจะให้กะซ้อฝากอะไรถึงคนที่ฟังอยู่นะตอนนี้นิดนึงค่ะ
อ่า อ่า ใช่ อ่า
แบบถ้าวันเนี้ยคือเราเราหายจากตรงนี้
ตัวอย่าง
อืมอืมอืม
แล้วการก็อยากที่จะให้กาซอแบ่งปันนิดนึงว่า
แนะนำอะไร
แนะนำ
อยากให้
วันเนี้ย
demo
น้อง
เออแนะนำ
นะ แนะนำ
suruh
อะไรอย่างเงี้ย
demo นะสุ
makan ni lah.
ๆอ่า
มาเก็ต
ใช่ใช่
Ustaz Senayu, saya saya pekak.
อ๋อ
Ecek, ecek, ecek.
แกเจ๊ได้แกเจ๊มี
Tenayu?
Ecek, ecek.
คนมีคนฟังที่
Oh, ya kan
เออ
พูดภาษามาลา
Melayu sie ha.
นา
ยู
Tenayu?
ยูซีเอจะจับ lah.
Oh.
ได้ ได้
Tenayu sebenarnya sedap sikit dah pekak eh.
Oh yalah.
Hmm. Dah hati boleh tu gapo eh.
<laughs>
Kalau ada orang sakit ke teruk gapo eh.
Ha. Hmm.
Terawi nak nak makan Bizzler ni sebab tak Bizzler ni yang makan ya gapo tak ada big kapok, tak ada jadi gapo,
Tunjuk mana ubat ni? Tunjuk.
tak ada jadi gapo naling gapo nak kata jadi tai tak ada eh. Sebab ya อาหารเสริม lepas tu kita makan tu kita boleh tahu diri kita dah jadi baik mana, tubuh kita baik mana.
Mana kelong tu mikrong.
Kita rasa diri kita, kita tak nak tanya orang.
Hmm.
Eh, tapi kat sedap besar adik-adik, momok, gapo kalau ada duit makanlah, kita rasa ตัวเองดีกว่าที่เราเป็นผู้ติดเตียง
อื
อืมเหมือนเหมือนว่าวันนี้เราเป็นผู้ป่วยติดเตียงถูกต้องไหม
ม
ใช
คะแล้วเราอยากจะฝากอะไรกับเขาบ้างสมมุติว่ามีเงินไว้แล้วแต่เราเลือกที่จะไม่รักษาตัวเองแบบเนี้ยในความรู้สึกของกาซ้อกาซ้อมองว่ามันเป็นแบบไหน
่ ใช่ อ่า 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 อ่าฮะฮะ Kalau puan Kak Sorai, kalau ada duit juta pun, kalau duduk tidur tak katil, tak boleh buat gerak gapo, Kak Sor kata duit juta tu tak ada, ไม่มี
Dia masuk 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 dalam.
ค่าอะไรเลย
Masuk dia tengok oh
Eh?
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ในวันนั้นที่
นอกจากเราต้องรักษาตัวเราเอง
อืม
ใช่ใช่
ดูแลสุขภาพของเรา
ถูกต้อง
จริงก็กะซ้อบอกไว้คำหนึ่งว่า
อ่า แล้วก็อ่าใช่ใช่
เอ่อถ้าวันเนี้ยไม่
อืม
ไม่ไม่คือมีเงินอ่ะเป็นร้อยล้านอ่ะ
อ่ามีเงินเป็นร้อยล้านอืม
ก็ไม่มีความสุขถ้าเราต้องนอนติดเตียงแบบนี้ถูกไหมคะ
มีความสุข ถ้าเรา อืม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 
ใช่
โอเคค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อยากที่จะแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
Mak.